ทักทายยามเช้าจ้า ด้วยน้องบอนสี สีสวยเนาะ บอนสีมีอีกเยอะแยะมากมายจ้า แต่อยู่ที่บ้านโน้น ทักทายความสวยงาม ยามเช้าด้วยความสวยงามจ้า เพื่อนๆ สวยสดใส สวยทุกใบ เห็นไหม เห็นไหม เห็นไหมเพื่อนๆ เห็นไหม ความสวยงาม แล้วแต่คนชอบนะจ๊ะ ใครชอบอะไรก็ ดูว่านั่นไป แต่ยายจอยชอบต้นไม้ ความสวยงาม สวยงามมากเลย เสียงนกเสียงกาหลังบ้าน สวยงาม สวยงามจ้า ดูใบหนอนกิน หนอนก็เยอะมากที่นี่ น้องไก่ตัวงาม งามนะเนี่ย เธองามนะเนี่ย มีความสุขกับต้นไม้จ้า เช้าเช้า ว้าย เธอก็